สวัสดีชาวสวนไร่ข้าวโพดทุกท่านนะคะ พบกับป้าจอย ห้า G อีกแล้วนะคะ ทุกคนมาดูสวนข้าวโพดของเราสวนนี้จะอายุประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ แปลงข้าวโพดตัวนี้เราได้พ่นสารกำจัดหนอนไปแล้วนะคะ ทุกคนสารกำจัดหนอนนี้เราจะพ่นหนึ่งครั้งเมื่อเมื่อข้าวโพดอายุประมาณ ยี่สิบห้า วันนะคะ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีหนอนเข้ามารบกวนเลยนะคะ ทุกคนทุกคนดูยอดข้าวโพดของเรานะคะ นี่คือยอดข้าวโพดที่เรากำจัดหนอนเสร็จเรียบร้อย ยอดข้าวโพดของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะใสแล้วก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ ถ้าเกิดเรากำจัดหนอนไม่ได้ข้าวโพดจะหยุดการเจริญเติบโต ซึ่งตัวนั้นจะทำให้แทงยอดไม่ไม่ทันนะคะ ทุกคนเขาจะ แทงยอดไม่สม่ำเสมอกัน เพราะว่าหนอนลงระบาดนะคะ ทุกท่าน พอเราพ่นสารกำจัดหนอนเสร็จเราก็มาพ่นสารกำจัดวัชพืชต่อนะคะ ทุกคนเพราะว่าข้าวโพดของเรา หลังจากที่เราพ่นสารกำจัดหนอน สารกำจัดวัชพืชแล้ว เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ นี่คือผลงานที่เราพ่นสารกำจัดวัชพืชเสร็จใหม่ๆนะคะ ทุกคน จะมีอาการแพ้ด้วยนะคะ เพราะว่าใบข้าวโพดของเราจะเป็นใบ ใบตายนะคะ ทุกคนตัวนี้เขาจะโดนยานะคะ เขาจะโดนสารกำจัดวัชพืชอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ เขาจะแพ้อยู่สักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ พอผ่านหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วเขาก็จะสร้างใบใหม่ขึ้นมา ซึ่งใบใบสำหรับที่โดนยานี้เขาก็จะสลายออกไปนะคะ ทุกคนเขาจะปรับเปลี่ยนให้ ต้นข้าวโพดของเราเจริญเติบโตนะคะ นี่ค่ะทุกคนระหว่างการปลูกนะคะ ตัวนี้เป็นสายน้ำหยด ซึ่งสายน้ำหยดนี้เรา ให้เราวางใส่ในทางเดียวกันนะคะ ทุกคน ถ้า วางสายน้ำหยดไปที่ข้างซ้ายก็ต้องข้างซ้ายตลอดนะคะ ถ้าวางข้างขวาก็ต้องข้างขวาตลอดจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อว่าในวันข้างหน้าที่ เราหยุดรดน้ำเราก็สามารถเก็บกู้สายน้ำหยดได้ดีนะคะ หลังจากที่เราวางเสร็จแบบนี้ข้าวโพดจะออกฝักเสร็จ แล้วเราก็จะมาทำการเกลี่ยเกลี่ยสายน้ำหยดออกจากรากข้าวโพดเพื่อที่จะทำให้รากข้าวโพดไม่ทับเส้นสายน้ำหยดนั่นเองค่ะ พอถึงช่วงที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าวโพดเราก็สามารถเก็บกู้เอาสายน้ำหยดไว้อย่างง่ายดายนะทุกคน ถ้าเราไม่เอาออกจากต้นข้าวโพดแล้วจะทำให้รากของข้าวโพดนี้ทับเส้นน้ำหยดของเราคือมันจะทำให้เราเก็บกู้ยากด้วยนะคะทุกท่าน เพราะฉะนั้นเราต้อง เอ่อขยับสายน้ำหยดออกมาสักประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรก็ได้ค่ะทุกคน แต่เราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาออกห่างนะคะ เพราะว่าเรายังต้องรดน้ำอยู่นะคะ พอถึงช่วงที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าวโพดเราก็มาเก็บกู้สายน้ำหยดแบบนี้นะคะป้าจอยได้ลงคลิปเกี่ยวกับการเก็บสายน้ำหยด ไว้ในคลิป ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถเลื่อนดูได้นะคะ นี่คือวิธีเก็บสายน้ำหยด ที่จะได้ใช้นานหลายปีนะคะ ทุกคนเราเราก็ ลงทุนแค่ครั้งเดียวก็ นำมาใช้ต่อๆ พอเรา ถึงเวลาเราเก็บข้าวโพดเราก็เก็บกู้แบบนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ ทุกคน ส่วนสารกำจัดหนอนที่ทำให้นอกหนอนได้ตายสนิทป้าจอยเคยลงคลิปไปแล้วก็เลื่อนดูได้นะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นที่ภาพที่เห็นอยู่นี้จะเป็นแปลงข้าวโพดและมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนสำหรับมันสำปะหลังเราก็ได้ปลูกไปแล้วแต่ยังไม่เกิดนะคะ ส่วน เรื่องราวของมันสำปะหลังป้าจอยก็ได้ลงคลิปเหมือนกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าป้าจอยจะได้คลุกคลีอยู่กับสวนมันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดนะคะ สามารถย้อนหลังไปดูได้นะคะ ทุกคน ตัวนี้ข้าวโพดของเราได้พ่นยาหนอนหนึ่งครั้ง สารกำจัดวัชพืชหนึ่งครั้งนะคะ กว่าจะได้เก็บคงต้องพ่นอีกหนึ่งครั้งถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะทุกคนวัชพืชของเราตายดีมากนะคะสำหรับ ยาที่เราใช้ พ่นกำจัดวัชพืชอย่างนี้เราก็ต้องใช้พวกที่กลุ่มเอ่อ เป็นชื่อยาสามัญเนาะกลูโฟซิเนตนะคะ ซึ่งคลิปหน้าป้าจอยจะมาแนะนำเกี่ยวกับสารกำจัดวัชพืชตัวนี้นะคะ ว่าเราจะฉีดพ่นยังไง เราจะใช้ในลักษณะไหน และจะเป็นยาตัวไหนบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวป้าจอยจะมาพูดคุย ในคลิปต่อไปนะคะ จริงๆแล้วข้อมูลตัวนี้ป้าจอย ห้า G ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทุกคนสำหรับผู้ที่เคยชมเคยดูรายละเอียดก็น่าจะได้รับฟังแล้วนะคะสำหรับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆที่ยังไม่รู้รายละเอียดก็รอดูนะคะ ทุกคนว่าคลิปหน้าเราจะมาชี้แจงเกี่ยวกับสารกำจัดวัชพืชสารกำจัดหนอนนะคะ ถ้าดูแลแปลงข้าวโพดชนิดที่หนอนไม่มีหญ้าไม่มีแบบนี้ได้แน่นอนนะคะ ทุกคนผลผลิตหนึ่งไร่ต่อสองตันนะคะ นี่ป้าจอยได้ทำ ลงมือคือสำเร็จแล้วนะคะ ทุกคนหนึ่งไร่สองตันนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ บางท่านที่ทำไม่ได้ก็ได้แค่ไม่ถึงตันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรเราต้องใส่ใจดูแลนะคะ ทุกคนถึงจะได้ผลผลิตตอบแทนอันสูงนะคะ คลิปนี้ป้าจอย ห้า G เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้วหวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวสารในการทำเกษตรของเรานะคะ ทุกคนป้าจอยจะพยายามสรรหาสิ่งดีๆมาฝาก โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ